หัวหน้างี่เง่าเอาแต่ใจครับเขาอาจจะมีเลขเช่น 1221 อยู่ในเบอร์หรือเปล่านะอยากรู้ชมคลิปนี้ครับหลายคนมาถามผมว่ามีเลข 2112 เนี่ยอยู่ที่นายเราแล้วนายเราเป็นคนที่แบบงี่เง่าเอาแต่ใจอะไรอย่างเงี้ยนะครับต้องบอกว่ามันมีส่วนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการดูเบอร์คือโหราศาสตร์ดูความสมดุลผลต้องดูทั้งเบอร์นะครับคือ 2112 บางทีเขาเรียกว่ารักมากเกลียดมากจู้จี้จุกจิกเพราะเก็บรายละเอียดก็ได้อาจจะทำให้คุณรู้สึกแบบนั้นหรือเขาอาจจะมีพวก 1881 หรือเปล่าเขาถึงมีความเอาแต่ใจสูงแต่มันก็บ่งบอกถึงความเป็นผู้นำนะครับที่เขาต้องการจะชี้สั่งให้เราทำตามนะครับเพราะฉะนั้นถามว่า 1221 อย่างเดียวมีผลทำให้เขางี่เง่าเอาแต่ใจไหมต้องตอบว่าไม่จริงยังไงต้องดูทั้งเบอร์แหละแล้วก็ดูการร้อยเรียงดูความเหมาะสมมันถึงจะบอกได้ว่าเขาเป็นคนแบบนั้นจริงๆหรอก็ต้องดูกระทำเราด้วยแหละว่าเราทำอะไรไปสะท้อนให้เขาเนาะเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนเบอร์การใช้ของพวกนี้ก็ต้องดูทั้งเบอร์นะครับไม่อยากให้วัดคนแค่คู่ตัวเลขเพราะฉะนั้นครับถ้าคุณอยากรู้ความหมายของนายคุณก็สามารถเข้ามาเช็คได้ที่แพลตฟอร์มเราหรือทัก inbox มาโทรปรึกษากันว่าเบอร์นั้นเหมาะสมกับคุณไหม